และนี่คือ 4 หุ้นอนาคตที่มีโอกาสโตถึง 10 เท่า ก่อนอื่นผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ นี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน แต่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น มาเริ่มที่หุ้นตัวแรกกันเลยครับ อย่าง Tesla ของป้าป๋าอีลอนนั่นเองนะครับ ผมมองว่า Tesla เนี่ยโตได้เพราะมันไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าครับ แต่เป็นระบบนิเวศของ EV บวก Energy บวก AI รถ EV กำลังเป็นกระแสทั่วโลก และ Tesla เป็นแบรนด์ที่ผู้บริโภคเชื่อถือมากที่สุดครับ การพัฒนาซอฟต์แวร์ Autopilot หรือ Full Self Driving นะครับทำให้ Tesla นะครับกลายเป็นบริษัทเทคโนโลยี ไม่ใช่แค่ผู้ผลิตรถครับ และถ้า Robotaxi เปิดใช้งานจริงนะครับผม คาดว่ากำไรของบริษัทจะพุ่งแบบ exponential หุ้นตัวที่ 2 นะครับ ได้แก่ Nvidia ของเจนเซนหวงนั่นเองนะครับ Nvidia นะครับมีโอกาสเติบโตสูง เพราะเป็นหัวใจของ AI GPU ของ Nvidia นะครับ คือสิ่งที่ขับเคลื่อน AI Generative ChatGPT และโมเดล Training ทั้งโลกครับผม บริษัทไม่ได้ขายแค่ฮาร์ดแวร์ แต่ขาย Ecosystem ของซอฟต์แวร์ และ Cloud Solution ทำให้รายได้ Recurring และ Moat แข็งแรง ส่วนตัวผมคิดว่า AI จะไม่หยุดโต และ Nvidia จะเป็นผู้ได้ประโยชน์อันดับต้นๆ เพราะตลาดนี้โตเร็วเกินกว่าที่บริษัทอื่นจะตามทันครับ หุ้นตัวที่ 3 นะครับคือ Tsmc ของ Morris Chang หรือที่เรารู้จักกันในชื่อไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ Tsmc นะครับคือผู้ผลิตชิปอันดับหนึ่งของโลก ทุกอุตสาหกรรมนะครับต้องใช้ชิป ไม่ว่าจะเป็น AI EV IoT หรือ 5G รวมไปถึงสมาร์ทโฟนและ Data Center Tsmc นะครับมีเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำหน้าทำให้คู่แข่งตามไม่ทัน Barrier to Entry สูง ผมคิดว่าหุ้นนี้คือหุ้นพื้นฐานที่มั่นคง บวกโอกาสเติบโตต่อเนื่อง เพราะ demand ชิปยังไม่ลดลง ถ้าโลกขาดชิป Tsmc จะยิ่งถูกจับตามอง และทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องครับผม และหุ้นตัวที่ 4 นะครับคือ Oklo ของ Jacob David หุ้นนี้เป็นหุ้นที่มีโอกาสเติบโตสูงในเชิง disruptive โดยบริษัทนี้นะครับกำลังพัฒนา Small Modular Reactor หรือพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็ก ปลอดภัย และใช้ซ้ำได้ ถ้าเทคโนโลยีนี้สำเร็จ มันจะเปลี่ยนแปลงตลาดพลังงานทั่วโลก คนจะไม่พึ่งแต่พลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานลมอีกต่อไป คนจะหันมาใช้พลังงานนิวเคลียร์กันมากขึ้น ถึงจะเสี่ยงสูง แต่ reward ก็สูงตาม ถ้ามองแบบ growth investor Oklo คือหุ้นที่มีโอกาสเติบโตแบบมหาศาล ขอบคุณที่รับชมครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์